อันนี้เขาเรียกว่าหม้อ Moka Pot ส่วนประกอบของหม้อ Moka Pot จะมีทั้งหมด 3 ส่วนนะครับ ถ้าเราอยากได้กาแฟสดใหม่ทุกแก้วนะครับ ใช้กาแฟที่เป็นเมล็ดบดเองทุกแก้วนะครับ เป็นอาราบิก้าคั่วเข้มนะครับ จากดอยช้างนะครับ ใส่กาแฟเข้าไปเลยครับ ออกมาแล้วครับ เห็นไหมครับ พุ่งมาครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับ2เราเล่าเรื่องนะครับ วันนี้2เราเล่าเรื่องจะมาพาทุกคนต้มกาแฟนะครับผมหลายคนอาจจะเคยรู้จักแล้วนะครับ การต้มกาแฟ Moka Pot นะครับผมแต่บางคนก็อาจจะยังไม่เคยรู้จักนะครับ ว่าหม้อต้มกาแฟ Moka Pot นั้นเป็นยังไงนะครับ วันนี้2เราเล่าเรื่องก็เลยจะพาทุกคนมาต้มกาแฟง่ายๆนะครับ โดยใช้เพียงแค่หม้อกาแฟนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหม้อ Moka Pot นะครับผมมี2แบบนะครับ ก็คือจะเป็นแบบสแตนเลสนะครับผมซึ่งเราจะมี2ตัวนะครับสแตนเลสที่เราใช้ก็คือจะมีอันนี้สำหรับ6 cup ตัวนี้สำหรับ9 cup ตัวนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมจะเป็นหม้อ Moka Pot เหมือนกันครับ แต่ว่าลักษณะของวัสดุที่ใช้ก็จะแตกต่างกันนะครับผมคราวนี้ผมจะให้ทุกคนรู้จักกับหม้อ Moka Pot นะครับส่วนประกอบของหม้อ Moka Pot นะครับผมก็มีประมาณนี้ครับ ก็จะมีทั้งหมด3ส่วนนะครับผม1ส่วน2ส่วนแล้วก็3ส่วนนะครับผมแต่ว่าในส่วนที่3เนี่ยเขาก็จะมีข้างในนะครับเป็นแผ่นกรองนะครับผมแล้วก็จะมีซีลไว้ข้างในนะครับ แกะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ มันจะเป็นซีลกันรั่วนะครับผมโอเค ข้างในก็จะเป็นซีลแบบนี้นะครับผมเป็นแผ่นซีลนะครับ กันรั่วนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นกรองนะครับ กรองเมล็ดกาแฟไม่ให้เข้าไปปนกับข้างในนะครับ อันนี้คือส่วนที่จะเป็นหม้อกาแฟนะครับผมโอเค ก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับหม้อ Moka Pot ส่วนนี้เป็นกรวยสำหรับใส่กาแฟนะครับ กาแฟที่เราบดละเอียดนะครับผมสำหรับส่วนนี้นะครับใส่น้ำนะครับผม ซึ่งการใส่น้ำนะครับ มันจะมีวาล์วอยู่ตรงนี้นะครับผมเราต้องเติมน้ำให้ต่ำกว่าวาล์วนะครับ การทำงานของหม้อ Moka Pot นะครับ เราจะต้มน้ำนะครับผมซึ่งเราจะมีอุปกรณ์ที่ช่วยในการต้มน้ำนะครับ ก็จะเป็นเตาไฟฟ้านะครับ ของเราจะมี2ขนาดนะครับ อันนี้สำหรับเตา 500 วัตต์นะครับ ถ้าใหญ่ขึ้นก็จะเป็นเตา 1,000 วัตต์นะครับ ไฟจะแรงกว่านะครับผม แล้วแต่สะดวกนะครับในการเลือกใช้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้รวดเร็วก็ต้องเป็นเตา 1,000 วัตต์นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ลักษณะการทำงานนะครับ เราจะต้มน้ำนะครับ น้ำร้อนนะครับผม แล้วเราก็จะใส่กาแฟเข้าไปในนี้นะ น้ำร้อนนะครับ มีแรงดันนะครับ จะดันขึ้นมาในรูนี้นะครับ ดันกาแฟที่บดละเอียดในนี้นะครับ เข้ามาข้างในตัวนี้นะครับ ตัวหม้อกาแฟของเราเนาะเราก็จะผ่านตัวกรองตัวนี้นะครับ น้ำกาแฟของเราก็จะเข้ามาในรูนี้นะครับผม เข้ามาในรูนี้เนาะ แล้วก็จะออกมาข้างบนตรงนี้ครับ มาอยู่ใน หม้อ Moka Pot ของเรานะครับผมโอเคอาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปต้มกาแฟด้วยหม้อ Moka Pot กันครับโอเคทุกคนก่อนที่เราจะต้มกาแฟนะครับเราต้องมีเมล็ดกาแฟก่อนนะครับเมล็ดกาแฟที่เราจะใช้นะครับต้องเป็นกาแฟแบบบดละเอียดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาราบิก้าหรือว่าโรบัสต้านะครับเราสามารถใช้ได้หมดนะครับแล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบกาแฟสูตรไหนนะครับซึ่งผมซื้อมานะครับก็จะมีแบบบดละเอียดแล้วนะครับตัวนี้จะบดละเอียดแล้วนะแล้วก็แบบที่เป็นเมล็ดนะครับผม ถ้าเราอยากได้กาแฟที่สดใหม่ทุกแก้วนะครับ ให้เราใช้กาแฟที่เป็นเมล็ดนะครับแล้วก็ มาบดเองทุกแก้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปบดนะครับว่าต้องบดละเอียดขนาดไหนนะครับผมเครื่องบดกาแฟของเรานะครับเราจะใช้เป็นบดแบบไฟฟ้านะครับนำกาแฟใส่เข้าไปในนี้นะครับ ก็จะมีใบพัดนะครับผมกาแฟที่เราได้มารู้สึกหอมมากเลยครับ กลิ่นหอมมากเลยครับผม โอเคประมาณนี้นะทุกคน นี่นะครับกาแฟที่เราได้มานะเป็นกาแฟแบบคั่วเข้มนะครับเป็นอาราบิก้าคั่วเข้มนะครับจากดอยช้างนะครับผมเมล็ดกาแฟแบบนี้เรายังไม่สามารถนำมาต้มในหม้อ Moka Pot ได้นะครับเราต้องปั่นให้ละเอียดนะครับซึ่งความละเอียดในการปั่นเนี่ยเขาบอกว่าให้ละเอียดอยู่ประมาณเท่าเม็ดทรายนะครับผมเท่าเม็ดทรายละเอียดนะโอเคเดี๋ยวเราไปปั่นกันเลยครับ โอเคตอนนี้เราจะนำกาแฟที่เราซื้อมานะครับใส่เข้าไปในหม้อปั่นนะครับผมก็ใส่เข้าไปเลยครับเครื่องปั่นที่ผมซื้อมานะครับก็เขาบอกว่าปั่นได้120 กรัมนะครับผมปิดฝานะครับผม ปิดฝาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับก่อนจะได้กินกาแฟอร่อยๆนะครับต้องอดใจรอนิดนึงครับจะใช้แรงกดนะครับในการปั่นนะครับผม ประมาณนี้นะจะเสียงดังนิดนึงครับโอเคปั่นครับ เห็นไหมครับข้างบนดูการปั่นนะ โอเคดูว่าได้ไหม ปั่นแป๊บเดียวเองครับนี่ครับก็ประมาณนี้ครับที่เราปั่นไว้นะ เราก็จะเอากาแฟที่เราได้นะครับ โอ้หอมมากเลยครับ นี่ครับกาแฟถ้าเราปั่น เพิ่งปั่นใหม่นะครับมันจะมี ไฟเบอร์ของตัวกาแฟอยู่นะครับนี่เห็นไหมครับ กาแฟมันจะไม่แห้งครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยสั่งแบบที่เขาบดละเอียดมาแล้วเนี่ยไฟเบอร์ของในตัวกาแฟเนี่ยมันจะแห้งนะครับผม แต่สำหรับตัวนี้ไม่แห้งนะมาต้มกาแฟกันเลยครับผมเราก็จะใช้หม้อ Moka Pot นะครับ ผมขอใช้หม้อแบบ9 cup นะครับเติมน้ำอย่าเกินวาล์วนะครับผมประมาณนี้นะอย่าให้เกินวาล์วนะครับเพราะว่าเวลาน้ำเดือดแล้วเนี่ยน้ำของเราจะพุ่งออกมาทางนี้นะเดี๋ยวจะเห็นนะครับว่ามันพุ่งแบบไหนเนาะกาแฟที่เราได้นะครับใส่ให้เต็มนี่เลยครับ ใส่กาแฟเข้าไปเลยครับ ใส่ไปเลยครับ เกลี่ยนิดนึงครับให้มันเรียบนะ แต่ก็คือไม่ต้องถึงขนาดว่าต้องกดให้มันแน่นนะครับ ใส่ให้เรียบเสมอกับกรวยนะครับผม ถ้าใครไม่ชอบกาแฟเยอะนะครับ ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าอยากแบบเข้มข้นนะครับ เขากะปริมาณมาแล้วนะครับ ว่าให้ใส่ พอดีนะครับผมก็ประมาณนี้นะ ก็ใส่เข้าไปที่นี่เลยครับ ใส่เข้าไปที่หม้อกาแฟของเรานะครับ แล้วก็ สังเกตดูให้ดีนะครับ ก็คือตัวข้างในเนี่ยจะมี กรองแล้วก็ตัวซีลนะครับ ถ้า2ตัวนี้ไม่ถูกใส่เข้ามานะครับ กาแฟจะไม่ดันขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราต้มเฉยๆนะครับผม ตัวเนี้ยเวลาล้างทำความสะอาดแล้วอย่าลืมใส่ให้เรียบร้อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยครับผม ปิดให้แน่นครับผม ก็คือเราต้องปิดให้แน่นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีกาแฟ หกออกมาด้านข้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยครับ วางเข้าไปได้เลยครับที่หน้าสัมผัสของเตาของเรานะครับ แต่นี่คือใช้มานานแล้วนะครับ ไฟอาจจะไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับ ก็เราก็จะเปิดไฟเข้าไปสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาที่กาแฟของเราเดือดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค อดใจรออีกนิดเดียวครับผม โอเค เดี๋ยวรอดูครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้กาแฟของเรา เริ่มออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมเอ่ย อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับผม นี่นะครับ กาแฟที่ได้นะครับ ออกมาข้างบนนะ นี่ครับ จะค่อยๆไหลออกมานะครับ เห็นไหมครับ กาแฟไหลออกมาแล้ว นี่ครับ กาแฟที่เราบด แบบสดๆนะครับ ก็คือจะมีครีมาด้วยนะครับผม แต่ว่าหม้อต้มกาแฟของเรานะครับ ไม่ใช่หม้อแท้ของอิตาลีนะครับผม แต่ว่าเป็นหม้อของทางจีนนะครับ ที่เขาทำขึ้นมานะ ออกมาแล้วครับ เห็นไหมครับ พุ่งมาแล้วครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราน่าจะ กดกาแฟแน่นไปนะ ก็ ทำให้กาแฟดันออกมานะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะ ก็คือน้ำที่เราใส่เข้าไปนะครับ ออกมาเกือบหมดนะครับผม ก็คือจะมาจน เกือบเต็มหม้อของ Moka Pot นะครับผม ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ กาแฟที่เราได้นะครับผม โอเค ก็น่าจะได้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราลองมาชิมกาแฟครับว่ากาแฟที่ได้นั้นรสชาติจะเป็นไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวปิดไฟครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราได้กาแฟ ร้อนๆจากหม้อต้ม Moka Pot นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากาแฟที่เราได้นั้นเป็นยังไงนะครับ โอเค เราก็จะเทเข้าไปอย่างนี้นะ ไงครับ กาแฟร้อนๆนะครับผม ก็คือหม้อต้มที่ผมได้มานี้ก็คือเป็นหม้อ9 คัพนะครับผม สำหรับดื่ม2คนประมาณนี้ครับผม กาแฟที่เราได้นะครับเป็นเอสเปรสโซ่เข้มๆนะครับผมกาแฟจากหม้อ Moka Pot นะครับก็คือเราสามารถเอาไปทำกาแฟได้หลายแบบนะครับหลายอย่างนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปลองชงกาแฟโดยหม้อ Moka Pot นะครับว่ามันสามารถไปทำเป็นกาแฟอย่างอื่นได้หรือเปล่านะครับนอกจากการที่เรามาดื่มแบบเป็นกาแฟสดอย่างเดียวนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าติดตามนะครับว่าเราจะชงกาแฟทั้งร้อนทั้งเย็นเขาชงกันยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะครับว่ามันอร่อยแค่ไหนครับผมขอใช้ช้อนนะครับผมดื่มร้อนๆไม่ได้ครับชิมด้วยช้อนก่อนนะครับ เข้มมากครับกาแฟเข้มมากเลยทีเดียวดูนะครับ นี่ครับ กาแฟค่อนข้างเข้มเลยครับถ้าดื่มหมดแก้วนี้คงไม่ได้นอนนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับหม้อต้มกาแฟ Moka Pot นะครับผมจะได้กาแฟออกมาประมาณนี้เนาะกาแฟเข้มๆครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสองเราเล่าเรื่องด้วยนะครับผมขอตัวไปดื่มกาแฟก่อนนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย